สวัสดีค่ะ เจอกันใน คุยกันเรื่องธรรมะนะคะ วันนี้เราก็จะคุยเรื่องกว่าจะรู้มะเร็งสาต่อ ก็ ตอนนี้ก็เป็นอาการอ่าน บทที่10ครั้งที่3นะคะ ลองฟังดู แล้ววันหนึ่งเราก็ไปตรวจครรภ์ตามที่หมอนัดจำได้ว่าวันนั้นเป็นวันเสาร์หลังวันเกิดเรา7วัน เราก็เกิดวันเสาร์นะ คืนนั้นพระจันทร์กระจ่างฟ้าสวยมาก ตอนพบหมอนะตอนกลางวัน หมอบอกว่า อาจจะคลอดช้ากว่ากำหนดนิดหน่อยนะ ไม่เป็นไรนะ เด็กหัวยังไม่ลงเลย กลางคืนเราก็ไปนั่งกินข้าวต้มกลางแจ้งเนี่ยนะ กินข้าวนอกบ้านอีกแล้ว ทั้งที่พ่อขอร้องไม่ให้ออกไปกินมันเปลือง พ่อบอกว่าให้กินข้าวบ้านเราเถอะ เห็นพระจันทร์เต็มดวงกลมป๊อกเลย หมอนั้นก็เมาอีกตามเคย เดินกลับบ้านทะเลาะกับเรามาตลอดทางเลย แล้วตอนประมาณตี 4กว่าๆเนี่ย เราก็รู้สึก มีเลือดออกมา เราก็บอกกับเขา ทีนี้เราก็อาบน้ำอาบท่าเสร็จก็โทรไปบ้านหมอ เด็กที่บ้านหมอรับสายบอกว่าวันนี้วันเกิดจุฬาค่ะ อาจารย์ไปใส่บาตรที่จุฬาคุณไปโรงพยาบาลเลยนะคะ คุณก็ไปโรงพยาบาลจุฬาอีกละค่ะ โชคดีนะที่ตอนนั้นเป็นวันอาทิตย์รถจึงไม่ติดมาก รถติดจริงๆนะ ตั้งแต่สมัยที่เราเรียนแล้วล่ะ ตอนนั้นเราก็ไปนอนรอหมออยู่ที่ห้องรอคลอด เขาก็เตรียมร่างกายเรา แล้วก็คอยวัดความกว้างของปากช่องคลอดเป็นระยะระยะมัชฌาประมา เราเจ็บปวดเป็นระยะระยะบางครั้งปวดจนต้องร้องคราง แต่ไม่กล้าครางดัง เพราะเคยมีเรื่องเล่าตอนที่น้าสาวน้องของแม่ไปคลอดลูกนะ เจ็บซะร้องลั่นเลย โดนพยาบาลดุ ดุแบบหยาบๆนะ เขียนเล่าไป เดี๋ยวจะโป๊ไปอีกแล้ว แล้วมีที่ร้องว่าเข็ดแล้ว เข็ดแล้ว ไม่เอาอีกแล้ว พยาบาลก็ดุอีกว่า ปีที่แล้วก็เห็นร้องอย่างเงี้ย ปีก่อนๆก็ร้องอย่างเงี้ย คิดถึงเรื่องนี้แล้วทำให้ไม่กล้าร้องเสียงดังได้แต่เปล่งเสียงค่อยๆว่า โอย โอย เป็นระยะระยะ แล้วก็วิ่งเข้าห้องน้ำเหมือนปวดปัสสาวะ แต่ก็มีเลือดออกเป็นระยะระยะอีกนั่นแหละ เราไม่รู้หรอกว่าถ้าเลือดออกมากๆ มันจะกลายเป็นที่เขาเรียก ภาษาคนแก่ๆเขาเรียกว่าเข็นแห้งอะนะ กว่าเขาจะเข็นเราเข้าห้องคลอดก็เกือบ4 โมงเย็น แล้วเขาก็ให้น้ำเกลือแล้วก็บอกว่าอย่าเพิ่งเบ่งนะคะอย่าเพิ่งเบ่งนะคะแล้วพอใกล้ๆ5 โมงเย็น เราก็คลอดเป็นลูกสาว เรานอนมองนาฬิกาท้ายเตียงผูกดวงให้เสร็จเลยเพราะตอนนั้นเราไปนั่งดูหมออยู่เรื่อยๆจนจำดวงดาวต่างๆณวันนั้นได้อย่างแม่นยำว่าดาวดวงไหนอยู่ราศีอะไรกี่องศาแล้วลูกเราที่เกิดวันนี้จะมีลัคนาสถิตราศีอะไร เป็นอันว่าดวงของลูกผูกเสร็จเรียบร้อยในห้องคลอดนั่นเอง เรื่องของลูกเอาไว้เล่าในบทต่อไปวันนี้เอาเรื่องพ่อของลูกก่อนก็แล้วกันวันนั้นพยายามทำตัวเป็นพ่อที่ดีซักผ้าให้ลูกเก็บผ้ามาพับใส่ตะกร้า ชงนมให้ลูก แต่ก็ยังทำไปดื่มไป ทั้งเหล้าทั้งบุหรี่ แต่ไม่ได้สูบในห้องนอนเพราะมีเด็กอยู่ด้วย แล้วก็ออกไปดื่มนอกบ้านกลับบ้านดึกๆกลับมาก็หาเรื่องปลุกเรามาชวนทะเลาะเราเป็นห่วงลูกกลัวลูกจะได้รับความกระทบกระเทือนจากการทะเลาะเบาะแว้งของพ่อแม่ เราก็คิดจะพาลูกไปนอนในห้องพ่อแม่มันก็ไม่ยอมในที่สุดเราก็ให้ลูกเราไปนอนห้องพ่อแม่ตอนคืนเด็กจะได้ไม่ผวาเวลาพ่อมันเมากลับมาดึกๆวีรกรรมวีรเวรของหมอยังมีอีกขณะที่เราออกไปล้างขวดนมให้ลูกในห้องน้ำชั้นบนได้ยินเสียงหมอโทรศัพท์ถามเพื่อน ถามหาคลินิกทำแท้ง ท้องอีกไหน <laughs> เราก็คลอดแล้วนี่ว่าเราก็เลยบอกบาปนะทำแท้งอ่ะ ทำแล้ว ก็รับผิดชอบข้อซาเรื่องจะจบอย่างไรหมอก็ไม่ได้เล่าให้เราฟัง แล้วก็มีอีกเขาติดต่อกับพี่สาวที่ยังอยู่อเมริกาไม่ให้เรารู้หรอกนะว่าเรื่องอะไรแล้วก็มาปรึกษาเราให้ช่วยเลือกชื่อที่เป็นมงคลแก่ชีวิตของเขาหน่อย เขาจะเปลี่ยนชื่อตอนนั้นน่ะเรากำลังทำงานอยู่นะเขาโทรมาถามแล้วก็บอกไปปรากฏว่าการพูดทางโทรศัพท์ทำให้หมอฟังเพี้ยนแทนที่จะเอาชื่อที่เราตั้งให้ไม่มีกาลกินีเลยดันฟังผิด ไปแจ้งเปลี่ยนชื่อที่ออกเสียงคล้ายกันและแปลอย่างเดียวกันแต่มีตัวกาลกินีอยู่ด้วย ชีวิตที่เคยเลวอยู่แล้วก็เลยกลับเลวทรามต่ำช้ายิ่งขึ้นไปอีกเราเพิ่งรู้ทีหลังนะเนี่ยว่าการที่หมอเปลี่ยนชื่อนะเพราะต้องการกลับไปอเมริกาโดยแต่งงานโดยไปแต่งงานกับแม่สาว ที่พี่มันจ้างแล้วก็ส่งมาเมืองไทยให้จดทะเบียนสมรสกันเพื่อจะขอกรีนการ์ดกลับไปอยู่อเมริกาอีกทีแหมถ้ารู้อย่างนี้ก็จะยังไม่หย่านะจะฟ้องให้ติดคุกหัวโตในฐานแจ้งความเท็จเลยเพราะตอนที่จะไปจดทะเบียนกับนางแหม่มอะไรนั่นน่ะ ยังไม่ได้หย่ากับเราเลยลูกก็ยังอายุไม่ถึง2 เดือนดี เลวทั้งป้าทั้งพ่อตระกูลนี้ทำบุญมาด้วยอะไรนะถึงมีลูกเลวๆทั้งนั้น ไม่ใช่พอโกรธกันแล้วก็เขียนว่าเขาเสียหายหายนะเราพยายามเขียนจากความเป็นจริงความจริงแล้วเรากับเขาก็ตรงกับคำโบราณที่ว่าขนมผสมน้ำยานั่นแหละพอสมนะไม่ใช่ผสมคือหญิงก็ร้ายชายก็เลวถ้าคำพระเขาก็ต้องยกย่องคู่ของเราว่าเป็นผัวผีเมียผี เพราะการประพฤติปฏิบัติระหว่างกันเป็นแบบขิงก็ราข่าก็แรง ไม่มีใครยอมใคร เราไม่ข้องแวะอบายมุขไม่ดื่มเหล้าไม่เล่นการพนันถือศีลห้าเป็นนิจแต่อารมณ์ร้ายขี้โมโหเวลาโมโหจะไม่มีการเก็บกดแล้วนึกอะไรคิดอะไรก็ด่าว่าไปเลยไม่ยั้งส่วนหมอนั่นยิ่งว่ายิ่งยุถ้าเราเฉยๆอารมณ์เรียบๆก็จะไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองเท่าไหร่แต่ถ้าเราโมโหเดือดใช้คำพูดรุนแรงหมอก็จะมีปฏิกิริยารุนแรงตอบโต้ทันที ด้วยการดื่มให้หนักขึ้นกว่าเดิมเวลาเมาก็พูดจาไม่เป็นภาษามนุษย์ แล้วเราก็เป็นคนขี้โมโหขี้รำคาญยิ่งพูดภาษาไม่เป็นภาษามนุษย์เนี่ยเราก็จะโมโหมากขึ้น นึกท้อใจนะอยากเลิกหมอก็ไม่ยอมเลิกเวลาทะเลาะกันมันมักจะเอาลูกเป็นเครื่องต่อรองบางทีก็ยื้อแย่งลูกจากเราจนลูกเราตกหัวกระแทกเก้าอี้เรายังนึกเลยว่ามันเป็นคนหรือเปล่าทำอย่างนี้กับลูกได้แล้วมันก็อุ้มลูกออกไปจากบ้านเอาลูกไปวางกลางถนนซอยของอีกฟากหนึ่งของหมู่บ้าน เคราะห์ดีนะน้องข้างบ้านเนี่ยเขาขี่จักรยานมอเตอร์ไซค์ผ่านเขาจำได้ว่าเป็นลูกเราเขาก็เลยอุ้มเอามาคืน เราอะร้องไห้ซะเหมือนกับ ที่เขาพูดกันว่าน้ำตาเป็นสายเลือดเลย มันคิดจะทำให้เราช้ำใจตาย เหมือนกับที่มันขโมยลูกชายจากเพื่อนเรากลับมาเมืองไทยโอ้โหถ้ามันทำอย่างนี้กับลูกเราเราคงไม่ทนมีชีวิตอยู่ตั้ง 7-8 ปีเหมือนเพื่อนเราที่อดทนรอลูกให้กลับมาสู่อ้อมอก บุญของเด็กนะที่บังเอิญมันเลือกเราเป็นเหยื่อรายต่อไปเพื่อนเราก็เลยได้ลูกคืนถ้ามันเกิดเลือกลูกคนอื่นก่อนเราลูกชายของเพื่อนเราจะเป็นยังไงเนาะพ่อก็เลวสภาพแวดล้อมก็ทรามแล้วลูกเราน่ะมันก็ไม่ได้ขโมยไปแบบลูกชายเพื่อนมันเอาลูกเราไปทิ้งไว้กลางถนน กลางซอยตรงกันข้ามกับซอยบ้านเราอะนะ แล้วถ้ามีรถแล่นผ่านเขาก็ถ้าเกิดเขาไม่เห็นนะ เด็กก็เพิ่งอายุประมาณ2 เดือนอะไรจะเกิดขึ้นกับลูกเราแค่คิดก็สยองละ แล้วที่เราเล่าว่าพ่อแม่มันมีลูกล้วนเลวทั้งนั้นเราพูดไม่ผิดหรอกเพราะแม่มันน่ะเลี้ยงลูกได้เงินเอาลูกไปอยู่โรงเรียนประจำ โรงเรียนเดียวกับที่พี่ชายลูกพี่ลูกน้องของเรากับโรงเรียนที่เพื่อนชายของเราตอนป.1เราย้ายไปอยู่นะ แล้วก็ยังเป็นเพื่อนสนิทนอนเตียงติดกันด้วยทั้งพี่ชายทั้งเพื่อนชายและหมอนั่นน่ะโลกมันกลมนะมันเป็นไปได้ยังไงแต่พี่ชายเขาก็เอาตัวรอดได้พี่ แล้วเพื่อนชายเราสอบเข้าคณะออกแบบบ้านในรั้วสีชมพูได้แต่ทำไม หมอถึงได้เลวผิดเพื่อนผิดฝูงมันก็โทษแม่ว่าแม่ทิ้งมันไว้โรงเรียนประจำให้มันว้าเหวขาดแม่ตั้งแต่เด็ก หมอเป็นลูกคนเล็กในบรรดาลูก3 คนของพ่อแม่เตี่ยตายตั้งแต่ยังเด็กแม่ก็ค่อยๆขายสมบัติที่เตี่ยทิ้งไว้เลี้ยงดูลูกเป็นแม่ที่รักและตามใจลูกทุกคนลูกคนโตเป็นตำรวจอายุเกือบเป็นพ่อของลูกคนเล็กได้พี่สาวคนกลางไปเรียนต่อที่เมืองนอกหลังจากจบมหาลัยที่ท่าพระจันทร์ โดยน้องชายคนเล็กคือหมอนี่แหละเป็นคนกรีทางให้พอลูกไปเรียนเมืองนอกแล้วแม่ก็ขายบ้านหนึ่งหลังพอไปอีกก็ขายบ้านอีกตัดสวนขายเป็นขนาดขนาดขายจนแทบไม่มีอะไรจะขายพี่ชายคนโตคือลุงของลูกแล้วนะไปมีภรรยาเป็นอิสลามก็เลยพยายามจะมีเมียให้ครบ4คนตามที่ ศาสนาอนุญาตแต่ลืมนึกไปว่าเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียรอดหรือเปล่า ตอนน้องชาย พ่อของลูกเราอะนะกลับจากเมืองนอก พี่ชายก็ขอยืมเงินน้องไปต่อหน้าต่อตาเราเลยแล้วก็เบี้ยวไม่ใช่น้องทั้งยังมาอ้างให้เราเป็นพยานว่าใช้เรียบร้อยแล้ว พ่อก็ขยันทำกินแม่ก็ธรรมะธัมโมเข้าวัดตลอด ถึงขนาดเอาเครื่องทองหยองให้ลูกชายไปจำนำเพื่อไปทำบุญมีอะไรแปลกๆนะ แต่ลูกๆอ่ะทำไมถึงมีพฤติกรรมผิดเพี้ยนพ่อแม่มากนักก็ไม่รู้แล้วพี่สาวมันนี่นะตอนเราสอนอยู่ที่เพชรบุรีมันกลับมาเมืองไทยจะมาเอาหลานชายมันไปอเมริกาพอไม่พบหน้าหลานนะมันด่าเราเสียงดังลั่นห้องพักครูเลย ทั้งนักเรียนทั้งครูมาเยี่ยมเยี่ยมมองมองกันใหญ่เราแสนจะอับอายเพราะเป็นสิ่งที่เราถืออย่างยิ่งเลยคือเกียรติยศชื่อเสียงถ้าเสียเกียรติไปแล้วก็ไม่มีอะไรจะเสียอีกแล้ว ตระกูลเนี้ยคอยแต่จะหาเรื่องเดือดร้อนรำคาญมาให้เราเหลือเกิน ชาติก่อนคงเคยทำกรรมร่วมกันมาก่อนนะชาตินี้จึงได้ตามมาจองล้างจองเช็ดกันทั้งวงตระกูลเลย ตอนเราย้ายเข้ากรุงเทพมาสอนที่สถาบันสวนครูก็ยังตามมารังควานอีกคราวนี้เป็นพี่คนโตตอนนั้นเราเป็นหัวหน้าภาควิชาการตลาดพอเลิกจากชั่วโมงสอนเข้ามาในห้องพักครูก็พบการ์ดงานศพของแม่เขาวางอยู่บนโต๊ะทำงานเราแล้วก็ขอร้องให้ไปงานศพของแม่เขาแล้วขอให้พาหลานคือลูกของเราเนี่ยนะไปด้วย บอกได้เลยว่ายาก เราตั้งใจไว้เต็มที่กับครอบครัวนี้ว่าตายแล้วก็จะไม่ไปเผาผีไม่เผาพริกเผาเกลือแช่งก็ดีเท่าไหร่แล้ว ก็บอกแล้วไงเราก็ร้ายกาจมากเหมือนกัน ตอนหลังก็ได้ข่าวว่าพี่ชายคนโตของหมอเนี่ยเดสมอลเล่ไปเรียบร้อยแล้ว แล้วตอนที่หมอนี่โทรมาหาเราเมื่อเร็วๆนี้นะเราจำเสียงมันได้เตรียมจะวางหูมันก็ละล่ำละลักว่าอย่าเพิ่งวางหูนะมันกำลังจะตายตากำลังจะบอดพอจบประโยคนี้เราก็วางหูทันทีเลยไม่มีตอนต่อไปจะให้ติดตามชะตาชีวิตของหมอนี่นะ เอาไว้ฟังข่าวคอยฟังข่าวนะพบศพชาวไทยไม่มีญาติสูงราว170กว่าผิวขาวเหลืองข้างถนนประชาชื่นกันละกัน ส่วนข่าวคราวของพี่สาวมันเราก็ไม่ได้ติดตามนะตอนเพื่อนเราพาลูก มาจาก LA นะเขาเล่าให้ฟังว่ามันพ่อเด็กนะไปกินเหล้าที่ร้านอาหารไทยที่เพื่อนไปเป็นแคชเชียร์อยู่เพื่อนก็หลบเลยกลัวหมอจะเข้ามาทักทายแล้วไอ้หมอนี่น่ะ มันมีลูกตื้อด้วยเพื่อนก็แต่งงานแต่งการมีสามีใหม่ไปเรียบร้อยแล้วกลัวจะมีเรื่องมีราวกับครอบครัวใหม่เพื่อนไม่มีลูกใหม่มีแต่ลูกชายของเขากับมันเท่านั้น เราก็ไม่ได้ถามเพื่อนว่าทำไมไม่มีลูกอีกส่วนเราเหมือนกันลูกเคยขอร้องให้เรามีน้องให้เขาสักคนเพราะเขาเหงา เราก็บอกลูกว่าแม่ไม่มีปัญญาเลี้ยงหรอกลูกตอนนั้นอายุ8 ขวบอยู่ชั้นป.4 นะเขาก็บอกหนูเลี้ยงเองก็ได้ เด็กนะช่างไม่เข้าใจซะเลยว่าการจะเลี้ยงเด็กสักคนน่ะไม่ใช่เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวจะได้คลุกข้าวหรือเทอาหารเม็ดให้มันกินแล้วก็แล้วไป การมีลูกน่ะไม่ยากหรอกพลั้งเผลอนิดเดียวก็มีแล้วแต่การที่จะเลี้ยงเขาให้เติบโตขึ้นมาอย่างมีคุณภาพดีพร้อมทั้งกายทั้งใจน่ะเราต้องทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจและชีวิตและจิตวิญญาณเพื่อที่จะอบรมถนอมกล่อมเกลี้ยงเขาตั้งแต่เริ่มรู้ตัวว่าตั้งครรภ์จนกว่าเขาจะเติบโตมาเป็นผู้ใหญ่ที่ดูแลตัวเองได้ เขาว่าลูกลิงกอริลลายังติดแม่อยู่จนอายุ10กว่าขวบ แต่ลูกคนเนี่ยจะทิ้งไปตั้งแต่อายุยังไม่ถึง25ก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะใช้ชีวิตอยู่รอดปลอดภัยจากสิ่งแวดล้อมที่โหดร้ายบนโลกใบนี้หรือเปล่า และแล้ววาระแห่งการประกาศอิสรภาพของเราก็มาถึงวันนั้นเราอยู่บ้านลูกหิวนม เราเตรียมจะชงนมหมอนี่ก็นั่งซักผ้าให้ลูกอยู่หลังบ้านมือเปื้อนครามเลอะแย่งขวดนมไปจากเราไปชงเองน้ำนมเป็นสีครามตามสีของครามที่หมอนี่ซักผ้าอยู่เลยเราก็เลยแย่งขวดนมไปเททิ้ง พ่อก็เลยว่าเราโง่ทำไมไม่เก็บไว้เป็นหลักฐานเอามันเข้าคุกซะเลยเพราะมีเจตนาฆ่าเด็กเราก็เรียกตำรวจมาบ้านเขาก็เอาคู่กรณีไปสอบสวนเราก็ยื่นคำขาดว่า ถ้าหย่ากับเราดีๆเราก็จะไม่เอาความตำรวจก็เกลี้ยกล่อมให้อย่าเธออย่าเธอเป็นลูกผู้ชายผู้หญิงคนเดียวหาที่ไหนก็ได้มันก็ไม่ยอม ตำรวจก็เลยจับใส่ห้องขังซะหนึ่งคืนพอรุ่งขึ้นเช้าเราไปโรงพักเพื่อที่จะรับมันไปหย่าที่อำเภอพอถึงอำเภอก็เล่นแง่เท่านั้นเท่านี้ปลัดอำเภอบางเขนซึ่งเป็นรุ่นพี่จากรั้วสีชมพูก็พยายามเกลี้ยกล่อม อย่าเหอะอย่าเหอะไอ้น้องเสียศักดิ์ศรีลูกผู้ชายหมดผู้หญิงเขาไม่อะไรใยดีแล้วจะอยู่ได้ทำไม ในที่สุดหมอก็ยอมเซ็นใบหย่าแล้วพ่อก็พาเราไปฉลองที่ภัตตาคารแถวแถวสะพานปิ่นเกล้าฝั่งโน้นลูกเราก็ไปด้วยตอนนั้นลูกยังอายุไม่ถึง4 เดือนเลยนั่งไฮแชร์แล้วก็จับช้อนส้อมเองพนักงานของร้านเลยเอาลูกไปอุ้มแล้วเราก็คอยมองตามตลอดกลัวจริงๆกลัวใครจะมาเอาลูกไป หัวใจคงแหลกสลายแน่ๆถ้าต้องพลัดพรากจากลูกที่เราตั้งอกตั้งใจจะทำให้เขาเกิด นับวันนับเดือนรอเขาแล้วเมื่อเขาเกิดมาแล้วก็ทุ่มเทชีวิตจิตใจให้เขาพร้อมกับตั้งปณิธานไว้เลยว่าจะมีเขาเพียงคนเดียวเท่านั้นแล้วเราก็บอกตัวเองไว้เลยว่าเข็ดสักทีนะอย่าหลวมตัวไปจดทะเบียนสมรสกับใครอีกเลยตอนจดทะเบียนก็ว่ายากแล้วนะกว่าจะหลอกล่อแต่ละคนมาทำพ่อของลูกอ่ะยิ่งตอนหย่ายิ่งยากกว่าตอนจดทะเบียนเป็นร้อยเท่าพันเท่าโอ้ยเข็ดและต่อไปนี้จะไม่หลวมตัวผูกพันทางข้อกฎหมาย กับใครอีกต่อไปเกือบจะเป็นบ้าด้วยความเครียดกับทั้งงานทั้งชีวิตครอบครัวและยังจะหนี้สินที่เหมือนลิงแก้แหยิ่งแก้ก็ยิ่งพันฉุดตัวเองให้ดำดิ่งลงไปในแม่น้ำสายเชี่ยวกรากลึกวนจนแทบจะเอาชีวิตไม่รอดขอให้บทนี้เป็นบทเรียนสำหรับน้องๆที่คิดจะก้าวย่างเข้าสู่ประตูวิวาห์การมีครอบครัว ขอให้สาวเอ๋ยจะบอกให้ทุกคนศึกษาชีวิตจริงของผู้เขียนไว้เป็นอุทาหรณ์สอนใจตัวเองว่าอย่าคิดถลำตัวไปแต่งงานกับใครก็ตามเพียงเพื่อเหตุผลใดๆที่เหมือนกับการตัดสินใจของคนที่ยังไม่บรรลุวุฒิภาวะท่านอาจจะไม่โชคดีเหมือนผู้เขียนที่ทุ่มจนหมดหน้าตักแล้วก็หมดทุกสิ่งทุกอย่างทั้งชื่อเสียงเกียรติยศ แต่ก็ยังดีที่เหลือลูกสาวที่แสนรักไว้เป็นสิ่งเดียวในชีวิตความหวังความฝันตลอดชีวิตของแม่ชนะลูกแม่บทหน้าจะกล่าวถึงลูกสิ่งที่เหลืออยู่สุดท้ายในชีวิตของแม่ สำหรับวันนี้เราก็ จบ บทที่10นะคะบทที่11จะพูดถึงการเป็นแม่ประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่ในชีวิต ก็ติดตามลองฟัง กว่าจะรู้มะเร็งสานะคะเกิดเป็นชีวิตหนึ่งชีวิตนี่ยากจริงๆนะคะมิน่าล่ะ ชาติปิดุขาการเกิดทุกคราวเป็นทุกข์ล่ำไปชราปิดุขา การ มีอายุมากขึ้นมากขึ้นก็เป็นทุกข์มรณังปิดุขังความตายก็เป็นทุกข์แต่เราก็ไม่รู้นะว่าเป็นทุกข์สำหรับคนที่ตายหรือเป็นทุกข์สำหรับคนที่เป็นลูกหลานวงวานว่านเครือแต่เราได้รู้เห็นเราจากพรากกับญาติพี่น้องเราพ่อแม่เราปู่ย่าตายายเราเนี่ยเราทุกข์แสนสาหัสเลยแต่เราก็ไม่รู้ว่าพวกท่านจะเป็นทุกข์หรือเปล่านะ อย่างวันนี้ก็ ขอ หยุด เล่าเรื่องไว้แค่นี้ก่อนนะคะแล้วก็พรุ่งนี้เราก็เล่าบทที่11ต่อในเรื่องของความเป็นแม่สิ่งมีค่าที่สุดในชีวิตเลยรางวัลที่ยิ่งใหญ่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ